HarpHi TV HarpHi TV.
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวจะพึ่ง เดี๋ยวต้องบอกก่อนวันนี้เรามาทำอะไร <laughs> เพิ่งจะลุยเลยเหรอเนี่ย ทุกคนวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มขนมกัน ใช่ไหม
ใช่
หรือมันอาจจะมีอะไรอยู่ในนั้นอีกก็ได้เดี๋ยวเท่าไหร่กล่องนี้เท่าไหร่
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม100 บาท
กล่องสุ่ม100 บาทใช่ไหม นี่ที่มาเราจะมาแกะกันแล้วนะทุกคนว่าข้างในนี้100 บาทเราได้อะไรบ้าง
ไป
เอายัง
เอา
ขนม ใช้เอง
เอาอย่างนี้จะบอกว่าสามคนเนี้ยที่กำลังแกะอยู่ยังไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง <laughs> เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าข้างในเราได้อะไรบ้างอะ
เอาเนี้ยตัด นี่ เดี๋ยวจะเพิ่งเปิดกล้องไม้ใกล้เร็ว
เอายัง <laughs> เดี๋ยวลุ้นอยู่นะ
เดี๋ยวนะ
เราจะได้ของดีหรือของไม่ดี ยังไง <laughs> เฮ้ยอ้วนลุ้นอะ
ดูมาลุ้นช่วยกันเร็วๆเข้ามา
อ้วนเฮ้ยคนนี้ก็ลุ้นใหญ่ อย่าเพิ่งตื่นเต้นมีแต่คนตื่นเต้นเฮ้ยถ้าเราได้ไม่คุ้มเงิน100 บาทเราทำไง
แล้วก็สุ่มใหม่
อ่ะเริ่มแล้วนะเริ่มยัง
เริ่มเลย
คือเรามีงบเท่านี้นะทุกคนบอกไว้ก่อน100 บาทของเรา
หนึ่งเอาเลยไหม
ยัง
เอามา
หนึ่ง สอง
อุ้ย
ทุกคนมาดูด้วยกันมาดูไปพร้อมกัน
หนึ่ง สองสาม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่ารีบอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยช้าๆเดี๋ยวก่อนอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งเอาอันนี้เขาเรียกอะไร
เฮ้ยทุกคนตื่น
เจลลี่ไข่
เอานึกว่าไข่ไม่ใช่เหรอ
เจลลี่ไข่
โอ้เฮ้ยอะไรอ่ะ
เจลลี่ไข่
อ๋อเยลลี่ไข่ต้ม
เอาเจ๊ไฮโชว์หน่อยเอาโชว์ที่ร้าน
ได้อะไรอีก
เจ๊ไฮโชว์
ช็อกโกแลต
อันนี้ช็อกโกแลตอะไร
เฮ้ยอันนี้อะไร
ช็อกโกแลต
เจ๊ไฮโชว์
อ๋อช็อกโกแลตซูเปอร์ฮีโร่โอ้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้อะไรบ้าง
ลูกอม
อะไรเนี่ย
โชว์ใกล้ๆหน้าหน่อย
อ๋อ ลูกอม snowman
โอ้เอาวางไว้ก่อนอันนี้น่าจะเป็นของเซไฮ
ได้อะไร
เยลลี่สควิดเกม
อะไรนะ
เยลลี่สควิดเกม
เอาขึ้นมาทีละอย่างได้ไหม
เฮ้ย ได้เยลลี่สควิดเกมด้วยนะ
มาร์ชเมลโล่
อันนี้
มันลูกเท่าไหร่เขาขายกันลูกเท่าไหร่
20 บาท
อ๋ออันนี้ราคา20 บาท
โชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องกัน
กล่องสุ่มขนมไม่มี100 บาท
เดี๋ยว
100 บาท
ได้อันนี้กี่ห่อ
มีสติ๊กเกอร์ด้วย
โอ้ได้2ห่อ
อันนี้เดี๋ยว
อันนี้อะไร
อันนี้กินไม่ได้เหรอเนี่ย
กินได้ป้า
เหรอ
มัดเมโล่
อ๋อเหรอโอเค
ใช่
สายไหม
อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
สายไหม
เขาเรียกสายไหมเหรอ
ใช่สายไหม
ยังไง
อ๋อได้สายไหมมาสอง
มันเหมือนสำลีมันไม่ใช่สายไหมเขาเรียกสำลี
อันนี้เขาขายกันกล่องเท่าไหร่
20 บาท
จริงเหรอ เฮ้ยนี่มันหากินได้แบบนี้แล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาต่อไป
ป๊อแปะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผงป๊อแปะ
เขาเรียกว่าโซดา
อ๋อผงโซดา
ใช่ใช่ใช่ลูกอมผงน้ำตาลโซดา
โซดาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเขย่าดิ เฮ้ยมันเป็นโซดาผง อันนี้ขายเท่าไหร่
ไม่รู้
พี่ฮาร์ปอันนี้ขายเท่าไหร่
แม่ป้าป้า
โซดาผง
อันนี้
เอาเปลี่ยนเป็นขนมกลายเป็นของเล่น
นี่
อันนี้อะไรเนี่ย
เดี๋ยว อะไรได้อะไรนี่
น้องไฮ
ยังไม่เห็นเลยอย่าเพิ่งแกะดิดูก่อนเฮ้ยได้ตูดช้าง เดี๋ยวเฮ้ยได้ตูดเฮ้ยมันใช่ตูดอะไรอะขอดูหน่อย
ตูดช้าง
เดี๋ยวแกะมาดูหน่อยอยากดูตูด
ใครเอานี้เข้าไป
เฮ้ยไม่รู้
อันนี้เขาแถมอันนี้มาด้วย
อุ้ยเขาแถมปากกาน่ารักด้วย เฮ้ยเขาแถมปากกาสีฟ้าให้ด้วย
อันนี้ล่ะ
อันนี้คืออะไรพี่ครับ
ไข่ดาว
ไข่เขาให้ทอด
อ๋อไข่คนละแบบเดี๋ยว
ไม่มันอันเดียวกัน
อ๋อนี่ไงเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
มันอันเดียวกัน
คนละสีนะโชว์ก่อนอย่าเพิ่งแกะสิ
ได้อะไรเดี๋ยวอ๋อเหมือนกันแต่คนละสี
ยังไม่โชว์
มีแบบ
เดี๋ยวขออ่านก่อนแป๊บนึงอ๋อเยลลี่ไข่ดาว
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันคือเยลลี่ไข่ดาว
ให้นาเดีย
อุ้ยอะไรกันเนี่ยอ๋อแกะเลยไม่เป็นไรน้องอยากรู้
ดู
อ๋อนี่เหมือนกัน
อ๋อดูข้างหลังก่อนอ๋อเหมือนกันเหรอ
หมดแล้ว
แต่อันนี้
เยลลี่สควิดเกมล่ะ
อันนี้ก็เยลลี่ไข่ดาว
เยลลี่มันมีเยลลี่สควิดเกมสองอัน
เอามาเรียงกันซิมีอะไรบ้างโอ้อันนี้ก็มีอีก
ได้อะไรอ่ะ
หมี
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ลอลี่ป๊อปมิกกี้เมาส์
มีอะไรอีก
หมดแล้ว
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยลูกอม
หมดแล้ว
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์สีชมพู
เอามาเรียงก่อนเอามาเรียงก่อนเอามาเรียงกันก่อนเชียร์ให้มาเรียงก่อน
เฮ้ยเขาให้
วาง
เฮ้ยเดี๋ยวแม่ไม่เข้าใจคืออะไร
อ๋อนี่น่าจะเป็นโรยหน้าผงโรยหน้า
อ๋อเราจะเทไข่ดาวใส่ตรงนี้
ใช่แล้วก็นี่โรยหน้าแล้วก็นี่ตักกิน
เอาลองทำให้ดูหน่อย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอามาเรียงกันก่อน
อ๋อเรียงก่อนว่าได้อะไรบ้าง
ใช่
นี่คือของที่เราได้ทั้งหมด100 บาทยังไง ถามความคิดเห็นก่อนอันนี้คิดว่าคุ้มไหมเงิน100 บาท
คุ้ม
คุ้มนะเพราะว่าเยอะเยอะได้เยอะอยู่นะแล้วก็ได้อะไรที่เราไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย อันนี้คือลูกอมอะไรนะเยลลี่ไข่ต้ม
อันนั้นของป๊า
นี่ยังไม่เคยเห็นไง
อันนี้ของป๊า
โอ้อันนี้เป็นขนมญี่ปุ่นใช่ไหม
อันนี้นี่เดี๋ยวมา
เนี่ยมันมีตัวแบบให้ดู
อ๋อมันมีตัวแบบวิธีการทำ
ทำไมอันนี้มัน
ไข่ดาวเยลลี่ไข่ดาว
แล้วทำไมมันไม่เหมือนกันกับอันนี้
มันไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้น่าจะถูกกว่าไหม อันนี้แบบกินได้เลยง่ายๆไงไม่ต้องมีผง อ่ะเรามาดูอันเล็กก่อน
มีผง
มีผงเหมือนกันเหรอ มาแกะดูอันเล็กก่อน
มีผงเหรอ
มี
ไม่มีในนี้ไม่มี
มันได้กระทะอ๋อ
แต่มันไม่มี
อ๋อมันต่างกันเพราะว่า
ไม่มีแพ็กเกจแบบ
ไม่ใช่ป้ามันต่างกันเพราะว่ามันใหญ่กับเล็ก
อ๋อ
ไข่ดาวอันใหญ่กับไข่ดาวอันเล็ก
อะไรอันนั้นทำไมจะเลี่ยนแต่ตูด
เดี๋ยวใช่เมื่อกี้บอกว่าอยากดูตูดยังไม่ได้ดูเลยแกะมาดูหน่อยเร็ว
ขนมตูด
มันเป็นเยลลี่ไหมอ่ะกินได้ไหม
กินไม่ได้
จริงเหรอเขาเอาไว้ทำอะไร
เอ๊ะมันรสชาติไม่อร่อย
อะไรนะ
มันรสชาติไม่อร่อย
ชิมเหรอ
มันมีน้ำข้างใน
เอา อย่าเพิ่งเอาใส่กระทะก่อนดิเนี่ยเขาเคยเห็นคลิปเขาทำอะไรนี่อันนี้แหละเยลลี่ไข่ดาวนี่แหละ
โชะ
เรามาทำบ้างเราทำได้ปะ
มันมีน้ำข้างในอ่ะ
เอาก็ธรรมดา
เอาให้ป๊าป๊าทำให้ดูก่อน ทำไมมันจะเป็นไข่ดาวยังไง
นี่ไง
อ๋ออย่างนี้
พ่อแกะให้หน่อย
แล้วไงต่อ
เหม็น
หอมไหม
เหม็น
อร่อย
เฮ้ยทำไมมันเหม็นอ่ะ
ไม่เหม็นหรอกหามั่ว
เปิด
เดี๋ยวอ๋อใช่ไหมมันต้องเอานี้ตัดเปรี้ยว
ฮะ
มันเหมือนรสชาติ
เดี๋ยวค่ะทุกคนมีโทรศัพท์ไหม
น้ำ
อย่าบอกนะว่าอันนี้มันเฮ้ยดู <laughs> เขาเอาไว้ติดโทรศัพท์แล้วก็บีบตูดอย่างนี้
อ๋อ อันนี้ได้ไหม
<laughs> ขอเอาไปแปะโทรศัพท์ให้ดูหน่อยเร็ว
ได้ยินเสียงไหม
อ๋อมันเป็นเหมือนโซดาฟู่อ่ะ
ไม่ใช่มันเหมือนเราทอดไข่
อ๋อ <laughs> เขาใช่ เหมือนทอดไข่ดาวเลย
มันเหมือนเสียงเราทอดไข่ ลองดูลองดู
ทุกคนเสียงมันจะเป็นแบบป๊อแปะป๊อแปะ
อย่าเงียบๆก่อนเงียบๆ เหมือนเสียงทอดไข่
เฮ้ย อันนี้คือเท่าไหร่นะอันนี้อันเล็กใช่ไหม
เนี่ยเล็กเนี่ยเล็ก
เรามาดูอันใหญ่ของพี่ฮาร์ฟ พี่ฮาร์ฟกำลังทำอันใหญ่อยู่ เอาตูดโชว์ให้ดูก่อนเนี่ยที่จริงมันใช้ติดโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วก็เวลาเล่นโทรศัพท์ก็เล่นตูดด้วยใช่ไหม
ขนมป๊อแป๊ะ
อ๋อเล่นตูดเล่นตูดเอง
เดี๋ยวตูดช้างอ่ะ
เล่นตูดแม่
เอาเดี๋ยวให้น้องทำให้ดูก่อนเอาทำไงนะ
นี่มา
ไหนเล่นเป็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเขารีวิวอันนี้อยู่ อ๋อเงียบๆเหรอ โอเคโอ้ฟังเสียงไข่ดาวอยู่
เอาละไม่มีอะไร
อันนี้ไข่ดาวใหญ่
เออที่ชูเปียกมัน
นี่เราทอดไข่ดาวกันอยู่ เชฟกระทะเหล็ก ยังไง
อ่ะใช้อันนี้
เขามีช้อนให้อยู่นั่นแหละ
เขาไว้ตัดอันนี้เขาไว้ตัด
ไม่ตักกินนี่แหละ
ไม่ตัดดูมันแหลม
เอาเหรอ
ตัดแล้วก็เอานี้ตักกิน
มันป๊อแป๊ะอยู่อย่าเพิ่ง
มันก็
มันเข้าตา มันเข้าตา มันเข้าตา
เดี๋ยวเมื่อกี้ถามแต่พี่ฮาร์ปยังไม่ได้ถามป้าว่า100 บาทเป็นยังไงคุ้มไหม
ก็ถือว่าคุ้มอยู่เพราะว่าอันนี้ก็20อันนี้ก็20ไม่25หรือ20ก็ไม่รู้
จริงเหรอป้ารู้ราคาด้วยเหรอ
20ใช่สองก็ ใช่เอาอะไร
เนี่ยมันน่าจะเกิน100อยู่นะทุกคนคิดว่ามันเกินไหมอ่ะ
เกิน
ไม่
ฮะ
เกิน
เดี๋ยวนะจะคำนวณดู อันนี้ก็25 บาทใช่ไหม
ไม่
ไม่รู้
น่าโดยประมาณ25 บาท เอ้ย20 บาท
ถ้าเราซื้อตามงานที่เรางานวัดอ่ะเขาก็จะขายกันไม้ละ20 บาทได้ปะ
แต่มันได้เยอะกว่าไงแต่อันนี้ในร้านค้าก็จะประมาณ20
ถุงละ20
สองอันก็จะ40แล้วอันนี้ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า20อ่ะ
ไข่ดาวอ่ะ
ใช่
อ่าฮะ
20 20 20แล้วก็
เนี่ยทุกคนดูของ
20เนี่ยสองอันเนี้ยก็80แล้วเนี่ย
อ่าฮะ
โอ้แล้วอันนี้เกินอยู่แล้ว
เกิน100 ใช่ไหม
รวมสองอันนี้
เอางี้ทุกคนถ้าใครรู้ราคาว่าของอันไหนราคาเท่าไหร่แล้วก็รวมมาให้เราดูว่ากล่องเนี้ยเรารวมแล้วได้กี่บาทมันจะเกิน100
80
บาทที่เราเสียไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ เอาครับพิมพ์ลองชิมดูสิ ไม่กล้ากิน
ยัง แม่ก็ไม่กล้ากิน
อร่อยอยู่
ไม่มีใครกล้ากินเลยเหรอ
อร่อยอยู่
พ่อกินแล้วเหรอ
ใช่นี่ชิมดู
อันนี้น่าซื้ออยู่นะทุกคน
มีเช็ดชู่ให้เช็ดไหม
มีนี่ไง
เช็ดชู่เราต้องการเช็ด
แล้วเขากินไงก็ยกตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่เอาวาง
ไม่ใช่เหรอ
เขาตัดก่อน
รู้ดี
กินหมดเลยก็ได้
ไหน
นี่ดู ดู
ไหนอะ
กินชัวร์
นี่เขากินอย่างนี้ใช่
หมดแล้ว
อะ พี่ฮาร์ปเร็วอร่อยไหม
อะไรมันป๊อแป๊ะอยู่ในปาก
<laughs> กินไหมหนูกินไหม
อันนี้อะไรเฮ้ยนี่น้องอยากกินอันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันแกะหน่อยเร็วอะไรนะเนี่ย เยลลี่ไข่ต้ม มาดูเยลลี่ไข่ต้มมาดูกัน อะไร
ถ้าเรากินหน่อย
กินดิ
ก็กินเลย
อ้าว
ที่ดาสติเกอร์
เอาไม่รู้ว่ากินยังไง
แล้วก็
อ่ะไม่รู้ว่ากินยังไงตอนนั้น
ใช้แล้ว
หนูได้ติ๊กเกอร์ฮะ
ไม่กล้า
เอา
ไม่กล้า
ก็ยกกินเลยจะกลัวทำไม
เอาเร็วจะกลัวอะไรกินเลย
กินได้เนี่ย
ไข่กำลังทอดร้อนๆเลยนี่
ยกขึ้นเลยยกขึ้นเอายกถาดขึ้นใกล้ๆปากอ่ะ
แล้วก็เสือแดง
อุ้ยเล็บดำนะเนี่ยอย่าเอาเล็บไปกินนะ
กินป๊อกแป๊กมันด้วยมันจะได้แบบกรุบกรุบ
ไม่เอา
ใกล้ๆปาก
เอาเร็ว แตกไหมไม่แตกหรอกมั้ง ไข่ดาวร้อนๆอร่อยไหม <laughs> เดี๋ยวไม่อร่อยเหรอ แล้วเราจะกินหมดได้ไงนี่เราได้มาตั้ง2กล่อง ไข่ดาวใหญ่
เอานี่เสียหายกินนี่เอา
เฮ้ยเราเก็บไว้กินวันหลังก็ได้
ขอลองกินหน่อย
เยลลี่ไข่ต้มอยากดูว่าเอาใส่กระทะให้ดูหน่อย
มา
อันนี้
เดี๋ยวมันมีน้ำ
ไม่มีน้ำเหรอ
นี่ครั้งแรกไม่เคยเห็นนะเนี่ยเยลลี่ไข่ต้ม
แป้งเปรี้ยวนี่ไง
เป็นไง
เปรี้ยวไหม
อร่อยไหม นี่เยลลี่ไข่ต้ม
เอาใส่กระทะเอาใส่กระทะให้หมด
เอาใส่กระทะให้หมดก็ได้
พ่อไม่ชอบเลยมันเปรี้ยว
<laughs>
นี่ใส่ป๊อแปะ
จริงเหรอ
ใส่ป๊อแปะ
ใส่เดียก้าไหมล่ะ
พอแป้งหมดแล้วไม่ใส่น้องไม่กิน
ไม่น้องไม่ใส่
โอเค
น้องชอบ
อ๋อ
อ่ะ
อันนี้ให้น้อง
น้องใช้ข้าวกันไหม
แม่อ่ะ
เมนูนี้ให้น้อง อุ้ยทุกคนมันคุ้มอยู่นะ100 บาท
ให้เหีย รสชาติติดเหีย This is to do it.
ทุกคนแล้วมันไม่ใช่ขนมธรรมดาที่แบบว่าห่อละ5
นี่ตัว
บาทขนมที่แบบเราซื้อตามร้านอ่ะอันนี้มันเป็นขนมแบบเหมือนขนมญี่ปุ่น รวมๆกันมาอะไรเงี้ยเอ้ยนี่ยังไม่แกะเลย
อะไร
ช็อกโกแลตซูเปอร์ฮีโร่อ่ะ
ซุปอ๋อมันเหมือนช็อกโกแลตเต่า
ไม่ต้องแกะเหรอไม่อยากกินใช่ปะนี่มัชเมลโล่ได้กี่อัน
สอง
ป้ามันตะเกียบ
มันแกะยังไงต้องตัก
ได้มัชเมลโล่ด้วย
ยืน
2 อัน
ครับ อันนั้นคนจะหา
เลียก่อน
โซดาของเขา โซดาของน้อง ให้น้องให้น้อง
อ๋อโซดา อ๋อเดี๋ยวให้น้อยพี่พามชิมแป๊บเดียว เอาให้ชิม ชิมนิดนึงพอแล้วก็จิ้ม เอาคือว่าจิ้ม
จิ้มโซดาเหรอ
อ้วนปีแล้วมัน
โซดาเท่าไหร่อะพี่อาร์ตคิดว่าโซดาเท่าไหร่
5 บาท
น่าจะ
20
20
ไหนขอดู
10 บาท
อันเนี้ยนะ
20 แพงนะ ขนมญี่ปุ่น
น่าจะ15 บาทไหม ไม่เกิน20 บาทนะ
แสดงของใครของแรกเหรอ
อันนี้โซดาของเขาเหรออันนี้อ่ะเขาจองอะ
อ๋อ
อะไร
แต่มันไม่รู้จิ้มเหรอ
อยากกินอีกก็ขอน้องดิ อะไรที่เรายังไม่แกะนี่มาจากชิมสายไหมแล้วทุกคน เอาสีไหน อยากชิมสายไหม แกะหน่อย กินก่อนจะไปเดี๋ยวกินสายไหมก่อน เอ้าไม่มีใครกินเยลลี่ไข่ต้มเหรอ
มา
อ๋อกิน โอ้โหน้องกินจองแล้ว
อ่ะ
ทุกคนมีสิ่งเดียวที่ในกล่องสุ่มที่ได้ไม่ใช่ของกินคืออันนี้
ขนมตูด
แล้วอันนี้
สติกเกอร์ตูดช้างนี่เอง
กับอันนี้
นี่มาดูใกล้ๆกันทุกคน
กับอันนี้
อ๋อแล้วก็สีเมจิกที่เขาแถมมาหนึ่งแท่งอย่างเงี้ย ทุกคนมาดูตูดใกล้ๆ
กิน
นี่เราจะใช้ติดโทรศัพท์หรือติดตรงไหนก็ได้แล้วเอาไว้อย่างเงี้ย
ดูนี่ เสร็จได้ยังอันนั้น
นี่นะอย่างเงี้ย
อ่ะผม
มาอ่ะ
<laughs> มาแล้วสายไหม
โชว์ โชว์
อะไร
อ้างกว้างงะ งะ
ขอชิมหน่อย
เย้ย แล้วมันเปรี้ยว
โหนี่สนุกใหญ่แล้วเนี่ย เยลลี่ไข่ต้ม
แมวอ่ะ
เยลลี่ไข่ต้ม
อันนี้เป็นลูกอม
เฮ้ยแสดงว่าชอบเยลลี่ไข่ต้มนะเนี่ย กินเต็มปากเลย สรุปว่ากล่องสุ่ม100 บาทเราคุ้มมาก
คุ้มค่า
คุ้มไหมอาจจะไม่คุ้มสำหรับบางคน
น่าเกินราคา
แต่เราว่าคุ้มนะ โอเคไหม
โอเค
คุ้มไหม ไม่คุ้มเหรอ
ผมเจ๊
พี่ฮาบอกว่าไม่คุ้ม
ไม่คุ้มได้ไง
ของเราคุ้มอยู่นะคิดว่านะ มันไม่ได้คุ้มมากถึงกับต้องแบบได้ราคาเป็น 1,000 อะไรอย่างเงี้ย โอเค ไปแล้วทุกคน
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วก็รอดูคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอาบ๊ายบายค้นอะไร เผื่อเจออะไรในนั้นอีกเหรอ <laughs> ไม่มีแล้วหมดแล้ว
ขนมหมี
บ๊ายบาย ไปแล้วครับ